แล้วก็ผมคิดว่ามันเป็นสัตว์ชนิดเดียวที่บริษัทยักษ์ใหญ่ทางการเกษตรเมืองไทยเขาหลายๆคนนะ
ครับ
บ่ว่าบริษัทบริษัทนี้นะครับเขาเลี้ยงไก่เลี้ยงเลี้ยงขายหมดล่ะควบคุมไก่ไข่ของเนื้อแต่ว่าเขาบ่เลี้ยงนกกระทาผมเลยว่าเอ้ามันเป็นโอกาสที่ดีของเขาที่เขาบ่เลี้ยงนกกระทา
ครับ อ่า อืม เป็นโอกาสของชาวเกษตรกรที่จะได้ลืมตาอ้าปากได้เนาะครับอ้ายเนาะ
เมียนครับ เมียนครับ
โอ้ ครับผม อ่ารายได้เป็นจังไดครับซุมื้อนี้
รายได้ซุมื้อนี้นะครับอยู่ประมาณ ห้าถึงหกแสนบาทนะครับ
ต่อเดือนบ่ครับ
ต่อเดือนครับหักค่าใช้จ่ายแล้วก็น่าสิเหลืออยู่แสนกว่าบาทอยู่นะครับ
ปาด อ๋อ เดือนละแสนเลย
แสนกว่าบาทครับ
โอ้ ครับ นกหลายๆจังซี่ในเมื่อมันจะมีมูลมีหยังสิเฮาบริหารจัดการจังไดครับอ้าย
โอ้ครับก็เก็บไปตากเก็บไปตากแดดครับเพราะมันแห้งแล้วก็กรอกสอบไว้นะขายนะครับ แค่ขายขี่ปีหนึงก็ได้หลายกว่าสองแสนนะครับ
โอ้ เขาซื้อกิโลกรัมละจักบาทครับนี่อ้าย
อ่า ก็ต้นมากเลยผมสิขายอยู่บ้านนี่ประมาณสองร้อยขั้นขั้นขายปีผมขายสองร้อยนะครับขั้นขายส่งเนี่ย้ได้หลายผมก็ขายร้อยห้าสิบบาทนะครับ
โอ ครับ เป็น ขี้นกที่สร้างมูลค่าได้พร้อมบ่มีหยังถิ่มเลยเนาะอ้ายเนาะ
เมียนครับ เมียนครับ
โอ้
ก็ ถ้าแล้วลูกค้าบางคนนี่คือว่าอยากให้อัดเม็ดให้ผมก็มีเครื่องอัดเม็ดอยู่เฮือนนะครับอัดเม็ด
อ๋อ ก็มีคือกันแบบ
นี่ครับ
ผู้ใดอยากใส่แบบใดนี่อยู่นี่ครบเซ็ตครบวงจรเลย
เมียน เมียนครับ
โอ้ครับ
ครบเครื่องเรื่องนกกระทานะครับต้องกินนิยาฟาร์มนะครับ
ครับ ครับผมมาแล้วครับมื้อนี้มาพ้อกันกับบ่าวสลามทองเนตรนะครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องบ่าวสลามจะพามาเบิ่งนะครับ ฟาร์มนกนะครับฟาร์มนกกระทานะครับพี่น้องที่ประสบความสำเร็จนะครับพี่น้องก่อนอื่นบ่าวสลามจะพาไปทำความรู้จักกับเจ้าของฟาร์มเพิ่นก่อนนะครับเนาะ ไอ้ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวนะครับไอ้
ชื่อคมกิจลอยฟ้าครับชื่อเล่นชื่อบอยนะครับ
อืม พี่บอยเนาะครับเนาะ
ครับผม
อ่าพิกัดตั้งอยู่ไสครับไอ้อยู่นี่
อ่าบ้านห้วยตำบลห้วย
ครับ
นะครับหมู่สิบสอง
ครับ
อำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ
อืมจังหวัดอำนาจเจริญเฮานี่เนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าไอ้เมื่อก่อนเป็นจังไหนมาจังไหนครับคือได้หันเหมันเลี้ยงนกกระทาครับเมื่อก่อนเฮ็ดหยังมาก่อนครับไอ้
อ่าไม่คิดความตั้งใจเลยครับ
ครับ
ก็คือ เว่าให้ฟังเท่าคำเดิมคือว่าพอเป็นเป็นครูนะครับแต่ว่าพอเฮ็ดอาชีพครูแล้วบ่ประสบความสำเร็จในชีวิตคือว่าเป็นครูแล้วทุกข์
อืม
พอมันก็เลยปลูกฝังว่า
อืม
คันเป็นครูคือพอมันก็สิทุกข์คือพอ
ครับ
เฮ็ดอาชีพใหม่ซะ
ครับครับ
นะครับ อืมเพิ่นก็เลยว่าเรียนเกษตรนี่ล่ะมันสิเป็นสามารถเป็นเจ้าของกิจการได้
อืม
หลังจากจบมสามพอมันก็เลยพาไปเรียนวิทยาลัยเกษตรอุบลเลยครับไปสมัครเรียน
ครับ
หลังจากหันมาก็ได้รับ คัดเลือกไปไปฝึกงานอยู่ที่อิสราเอลปีหนึ่งนะครับแล้วก็ญี่ปุ่นปีหนึ่ง
อ๋อครับ
นะครับผมก็เริ่มเลี้ยงนกกระทาตั้งแต่สมัยผมเรียนอยู่ปวชหนึ่งนะครับก็เริ่มเลี้ยงได้ลักลอยตัวมานะครับ
อ๋อ อ๋อเริ่มจากหน่อยๆก่อนเลย
ครับผมเริ่มจากเงินพันบาทเลยครับในสมัย
อ๋อ
ยี่สิบกว่าปีนะครับ
โอ้ยี่สิบกว่าปีครับผม
แม่นครับมีเงินพันบาทผมก็เอาลงทุน ซื้อนกกระทาห้าร้อยบาทกับ
ครับ
หัวอาหารสอบหนึ่งเนาะนะครับแล้วก็เริ่มเลี้ยงมา
อ่า
ก็ รู้สึกว่าขายได้นะครับแต่ว่าบัดเทื่อนี้พ่อ
ครับ
พอเห็นลู่ทางปุ๊บพ่อก็เลยลงทุนให้อีกหมื่นหนึ่ง
ครับผม
นะครับ ที่นี่ขายบ่ได้ครับ ขายบ่ได้เลย
อืม เป็นหยังเขาคือขายบ่ได้ครับอ้าย
สมัยก่อนนะครับโลกโซเชียลมันบ่มีการโปรโมทสินค้ามันบ่มี
อ๋อ ครับ
นะครับมันบ่คือคู่มือเนาะลงลง YouTube ลงอัน Facebook ก็ขายได้
อ่าครับผม
บัดเทื่อนี้ เฮาก็เลยว่าเฮ็ดจังได๋เนาะ ก็เลย พากันไปตลาด ไปขายตลาดซึ่งในตลาดนัดที่เฮาไปนี่มันมีอยู่บุคคลสองประเภทครับ
ครับ ครับ
หนึ่งคือคนไปซื้อไปซื้อมากิน
ครับ
สองมีคนจากต่างถิ่นมามาซื้อไปขาย
อ๋อ
ข้าเจ้าก็เลยเห็นว่าเอ้า เทื่อหน้าเจ้าบ่ต้องมาขายเด้อ
ครับ
เจ้าเอาไปส่งข่อยโลดมันก็คือจุดเริ่มต้นในสุดในจุดนั้นนะครับ
อ๋อ อ๋อ เหมือนเราส่งเลยบัดทีนี้
แม่นครับต่อไปก็บ่ได้ไปขายเองก็เลยไปส่งเขาเจ้าไปเลย
ครับผม
นะครับก็เริ่มขยายขึ้นมาจาก ร้อยตัวมาเป็นพันตัวมาเป็นหลายพันมาเป็นหลักหมื่นนะครับ
ครับ
ซึ่งมาเป็นหลักแสนคู่มือนี้นะครับแล้วก็มีลูกลูกฟาร์มนำนะครับ
โอ้ โอ้ มีลูกฟาร์มนำแม่นบ่ครับซุมื้อนี้
มีลูกฟาร์มนำครับ
อ๋อ ข้างหลังนี่คืออิหยังครับอ้าย
ร้านนี้คือตู้ฟักครับ
โอ้ เป็นตู้ฟัก
ที่เฮ็ดเองแม่นครับ
ป๊าด
ตู้ฟักตู้ฟักที่ถูกปรับปรุงมาแล้วครับ สมัยก่อนเป็นตู้ฟักแบบ
อืม
ธรรมดาที่แบบว่ากับมือบ่ควบคุมอุณหภูมิยังนะครับ
ครับผม
ทุกวันนี้นะครับก็เลย เนื่องจากตัวนั้นปุ๊บมันมันได้รุ่นนะ
ครับ
อากาศความชื้นในอากาศดียังดีปุ๊บมันก็ออกหลาย
ครับ
บัดเทื่อนี้คันอากาศพอดีเนาะความชื้นพอดีปุ๊บ มันก็ออกหน่อยอันนี้ตู้ฟักลูกฟักรอรุ่นนะแต่ว่า
อ๋อ <chuckles> เราต้องลุ้นเอาเรื่อยๆ
แม่นครับ
ครับ
พอเฮามาเปลี่ยนเป็นอัตโนมัติวัตถุอย่างนี่ปุ๊บนี่ มันสิเฮ็ดให้เฮาแบบว่าบ่ต้องรุ่นเลย
อ๋อ
แล้วก็ เอาไข่เข้าตู้ฟักนี่คือทำท่าลืมไปโลดสิบหกมื้อก็สิออกนะครับ
ครับผม อ๋อ
ทำท่าลืมไปเลยอ่ามามาเบิ่งทางนี่ผมสิเปิด
แล้วตู้ ครับผม
ตู้ให้เบิ่งนะครับ
ตู้ใบหนึ่งมันบรรจุไข่ได้กี่ฟองครับ
มันมีหลายนะครับมีตั้งแต่ สามพัน หกพัน หมื่นหนึ่ง
อืม
หมื่นสาม อย่างนี้นะครับ นี่ครับ
โอ้ ป๊าด หลายจั่งซี้เลยบ่ครับ
นี่ครับ ตู้นี้นะครับบรรจุหมื่นฟองนะครับ
หมื่นฟองเลย
หมื่นฟองนะครับ
อืม
มันสีอัตโนมัติคือสองชั่วโมงมันจะกลับไข่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเทือ
ครับ
นะครับ อากาศอุณหภูมิในตู้ ร้อนเกินไปมันจะมีพัดลมดูดอากาศออก
ครับ
นะครับมีเครื่องพ่นหมอกให้ทำความชื้นในตู้ให้มันเสถียรอยู่ตลอดเวลา
ครับผม
เปอร์เซ็นต์การฟักนะครับอยู่อยู่ฟาร์มนี่ฟักเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอุณหภูมิที่เราใส่นี่เราใส่อุณหภูมิจัก
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเจ็ด ผมใส่ สามสิบเจ็ดจุดห้า ครับ
สามสิบเจ็ดอืมครับ
ความชื้น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คืออุณหภูมิที่ตั้งไว้
ครับ
นะครับอุณหภูมิอันนี้คืออุณหภูมิในตู้เมื่อพอผมเปิดตู้ปุ๊บอุณหภูมิก็ลดลงเนาะความชื้นลดลงนะครับ
อ๋อ ครับ
แต่ว่าความชื้นที่มันมันนิ่งๆอยู่ก็คือนะครับ สามสิบเจ็ดจุดห้า บางคนก็ใส่ สามสิบเจ็ดจุดแปด นะครับแล้วแต่
อ๋อ ครับ
นะครับอันนี้มันเป็นเทคนิคของแต่ละคนเนาะแต่ว่าถ้าตามตำราอีหลีเขาว่า สามสิบเจ็ดจุดแปด
ครับผมอ๋อครับ
นะครับ แต่ว่าผมมาใส่ สามสิบเจ็ดจุดห้า แล้วผมว่าคิดว่า มันออกดีกว่านะครับ
กำลังพอดีแม่นบ่ครับมีทั้งเบิดนี่จักตู้ครับอ้าย
อ่ามา มีทั้งเบิร์ดตอนนี้นะครับหาตู้ตู้ที่หกกำลังกำลังเฮ็ดขึ้นอยู่พุ่นนะครับ
กำลังเฮ็ดอยู่
อ่ามาเบิ่งแล้วตู้ที่กำลังออกก็มีนะครับ
โอ้ กำลังออก โอ้ย จั่งซี้เลย
ครับ
ป๊าด พี่น้อง เป็นตาอ่อนซ้อนแห้งครับพี่น้อง ป๊าด ตัวนี้เพิ่งเบาะ
เพิ่งออกนะครับนี่ทั้งเทิงทั้งเทิงนี่ก็กำลัง
ได้เพิ่งออก
ยัวเยียไอ้นี่ไข่เลยครับ
โอ้อยู่เยอะในไข่ ป๊าดพี่น้อง เพิ่งออกวันนี้บ่ครับนี่ไอ้
นี่ครับนี่เพิ่งเพิ่งออกนี่ออกแล้วมันก็สิดวงตารางเองมันพ่อค้นเหียงปุ๊บผมก็สิเอาไป อนุบาลนะครับ
อ๋อเขาตกลงมาเขาก็บ่เจ็บบ่ตายเป็นหยังบ่ครับไอ้
บ่บ่ครับ
โอ้แสดงว่าเขาก็ยังบ่ทันแบบ เป็นหยังเลย
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
ป๊าดเอาแล้วมันออกตัวสีขาวนี่มันหมายถึงอีหยังครับ
มันก็มีขาวมีดอนนำคนนี่เนาะอืม
<laughs> เหมือนมันกลายพันธุ์ไปสิบ่ครับไอ้
บ่ครับมันก็มีสีผิวขาวสีผิวดำคือกันคนเฮานี่ล่ะ
อ๋อ ก็เป็นนกกระทาคือกัน
เนียนครับ
โอ้เป็นไข่อย่างเดียวเลยบ่ครับนี่
นกกระทาพันไข่ตัวเมียก็เป็นพันไข่ตัวผู้เขาก็ไปเฮ็ดเป็นเนื้อ
อืม
นกกระทาหันที่ที่อยู่ในตลาดที่เราเห็นเขาเจ้าหันน่ะคือนกตัวผู้นะครับ
อ๋อครับ อ๋อผมนึกแต่ว่ามันสูงๆแล้วมันตกนึกว่ามันจะตายนะครับ <laughs> บ่เป็นหยังวะติครับไอ้
บ่ครับ
โอ้แสดงว่าเขาแข็งแรงเนาะครับไอ้
ครับ
บ้านนี้ กี่วันก็ครับเขาออก
อันค้นเหียงนี่ผมผมก็เอาไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็เอาไปแล้วซึ่งค้นเหียงนี่
ตอนที่เขาเอาไข่ใส่ในตู้เลยครับกี่วันครับ
สิบหกมือก็ยังออกเป็นไข่ก็ยังออกออกเป็นตัวครับ
สิบหกเออสิบหกมือเป็นเป็นโต
สิบ แม่นครับ
อืม ก็ถือว่าใส่เวลาบ่โดนเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
เร็วกว่าไข่ไก่อีกนะครับพี่น้อง
อ่าแล้วก็เลี้ยงอีกแค่สามสี่มือ
อ๋อ
นะครับหลังจากมันออกไปปุ๊บนี่ ออกมือนี่มันครบเดือนวันที่ ยี่สิบแปด
ครับ
ยี่สิบแปดมือผมก็ขายเป็นนกสาว
อ๋อ
ตัวผู้ผมก็เชือดเป็นนั่น
ครับ
เป็นนกนกเนื้อนะครับ
ครับเอาไอ้ผมขอถามอีกจักอย่างหนึ่งครับไอ้
ครับ
ก็คือไข่นี่เขาเอาเข้าพร้อมกันหรือเขาถ่าเก็บพร้อมกันหรือมันจะเป็นหลุ่นอยู่บ่ครับไอ้
บ่ก็คือผมก็สิร่วมไว้ว่า อ่าตู้นี้มันใส่ได้หมื่นสามผมก็สิเก็บรวบรวมไว้ให้ได้หมื่นสามผมจะเอาเขาทีเดียว บ่บ่เดี๋ยวเขาไล่ๆๆกันนะครับ
อ๋อ อ๋อจะเข้าที่ละล็อตเดียวเลย
แม่นครับมันก็สิง่ายต่อการดูแล
อืม บัดเวลาเขาออกเขาจะออกไล่เลี่ยกัน
ก็แม่นครับก็สิออกไล่ๆๆกันลงมาก็สิเบิดภายในมื้ออื่นก็เบิดนะครับนี่
ในเมื่อนั้น โอ้นี่เห็นหลายๆนี่แค่สองมือเท่านั้น
แม่นครับมื้ออื่นก็เบิดแล้ว
ป้าดเบิ่งที่ครับพี่น้องแต่เฮาแต่มีพวกขนแหงเขาก็จะเอาออกก่อนแม่นบ่ครับไอ้
แม่นครับคนคนเหียงก็ออกเลย
อืมบัดนี้หลังจากขนแหงแล้วเฮามีหม่องเอาไปไว้หม่องใดครับไอ้
อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอีกหม่องหนึงครับ
โอเคครับพี่น้องนี่ได้ความรู้เลยนะครับพี่น้อง สุดยอดนะครับประสบความสำเร็จจาก อ่านก นะครับนอนหน่อยๆแล้วก็เงินทุนหลักพัน
ครับ
<laughs> สู่ธุรกิจแบบยั่งยืนนะครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งหม่องอนุบาลเพิ่นเนาะครับเนาะ
ครับ ควบอนุบาลนะครับ
ตัวนี้คือโรงเรียนนกอนุบาลแม่นบ่ครับ
เนี่ยครับ
อืม มาแล้วครับพี่น้อง
นะครับ
โอ้
ครับไปเลย
เขาเข้าไปได้แม่นบ่ครับไอ้
ครับผม
โอ้อยู่นี่จะเป็น ควบคุมอุณหภูมินำบ่ครับไอ้
อ่าปกติแล้วนะครับ คนเลี้ยงนกธรรมดานี่คือว่าผมคือผมกล้าบอกเลยว่า ผมเป็นเจ้าแรกนะครับ
ครับ
ที่ใส่เครื่องควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติมามาคุมมัน เลี้ยงกรงนกกระทาครับส่วนมากเลยเขาสิใส่เป็นหลอดหลอดไฟซื้อ นะครับเป็นหลอดไฟซื้อกกนกนะครับ
อืม ครับ
ผมคิดว่า ผมเฮ็ดมาแบบนั้นแล้ว เมื่อธุรกิจเฮามันมันก้าวหน้าขึ้นนะครับ
ครับ
มันต้องวิวัฒนาการขึ้นเนาะ ให้มันอัตโนมัติเพื่อให้มันสะดวกสบายต่อ
อ๋อ ครับ
ต่อการเลี้ยงของเฮาเองนะครับเพราะว่าในฟาร์มผมนี่ผมบ่มีลูกจ้างนะผมเฮ็ดเองเฉพาะครอบครัวผม
อ๋อ อ๋อเฮ็ดในครอบครัวเลยบ่ครับนี่
แม่นบ่มีลูกจ้างจักคนนะครับเฮ็ดเองหมดทุกอย่างเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างผมจะเฮ็ดให้มันอำนวยความสะดวก
โอ้ ให้มันง่ายเนาะครับเนาะ
กับผมแม่น ถึงแม้ว่าการลงทุนสิ ค่อนข้างสูงแฮง
ครับ
นะครับเครื่องนี้ก็ สามหมื่น เนาะผมมีอยู่สามเครื่องก็เป็นแสนแล้วนะเฉพาะเครื่องกกนี่
อ๋อครับผม
นะครับอืมตู้อ่าตัวนี้คือมันจะควบคุมอุณหภูมิคือผมสิเฮ็ดให้มันเป็นโรงเรือนทึบ
ครับ
แล้วก็ตั้งอุณหภูมิไว้สามสิบเจ็ดองศา ถ้ามันลดลงสามสิบหกปุ๊บมันก็สิสตาร์ท
อ๋อ ครับ
นะครับให้มันอบอุ่นอยู่ตลอดเวลาก็คืออุณหภูมิอยู่ในห้องนี่ที่สามสิบเจ็ดตลอดนกลูกนกก็สิอุ่น
อืม ครับ
ลูกนกก็แข็งแรงเห็นบ่ครับ
โอ้รู้สึกได้เลยนะครับพี่น้องเขามามันจะอบอุ่นเลยนะครับข้างนอกแบบหนาว <laughs> บัดนี้อ้ายครับนี่เฮามาหลังจากขนแห้งเฮามาไว้นี่เลยแม่นบ่ครับอ้าย
แม่นครับ
แล้วเฮาจะเลี้ยงไปอีกกี่วันครับ
อ่ามันสิอยู่ในนี่ประมาณสิบมื้อ
สิบมื้อ
ครับพอมันมีขนมันขนโป่งปุ๊บเดือนนี้เฮาก็สิย้ายไปนะครับจากอนุบาลก็จะเป็น เป็นนกขุนเหมือนกันนะครับ
เป็นนกขุนเลย
แม่นนกขุนนะครับอันนี้มันออกได้สองมือแล้วนะครับอันตู้ว่างหันที่ผมเอามานี่อยู่เราอีกข้างๆนะครับ
อ๋อ อ๋อครับ
นะครับ
มันถ้ามาถึงจุดนี้แล้วมันมีตายมีหยังบ่ครับอ้าย
มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของนิดๆหน่อยๆครับการเกิดการตายก็บ่บ่ถือว่าเปอร์เซ็นต์การตายบ่บ่สูงนะครับ
อืม บ่ถือว่า อ่า ร้ายแรงเนาะครับเนาะ
แม่นครับก็ตัวใดที่มันอ่อนแอก็ตายนะครับ
ก็เป็นเรื่องธรรมดา อืม แต่ส่วนมากเปอร์เซ็นต์รอดนี่สูงแฮง
แม่นครับ
อยู่นี่นี่เป็นจักจักรุ่นครับนี่
อยู่นี่รุ่นเดียวครับประมาณ หกพัน ตัวที่ออกจากตู้นึงแม่นครับ
หกพันโต โอ้อ๋อ
ปกติแล้วผมสินกผมสิออกประมาณ สองหมื่น นั่นแหละตู้นั้นมันออกมันออกซา
อ๋อแค่ตู้เดียวจังซี่บ่ครับนี่
อืม แม่ตู้เดียวครับ
ป๊าดพี่น้อง <laughs> เป็นตาอ่อนซ้อนแฮงครับ อืมเบิ่งดีครับพี่น้องบ้านเฮาให้อาหารหยังครับและสำหรับรุ่นนี้
ให้อาหารไก่เนื้อแรกเกิดครับแต่ว่าผม
ไก่เนื้อแรกเกิดแม่นบ่ครับ
ผมจะมาบดซะเกินเพื่อให้มันละเอียดว่านกอาหารไก่มันมันสิเม็ดใหญ่เนาะแม่นประเทือนเฮามาบดให้มันละเอียดละเอียดก็สิกินได้จนกว่าอายุสิบมื้อผมจึงจะเซาบดนะครับ
อืมครับ ครับผม ครับอ๋อ เขาก็จะ โดยธรรมชาติของนกม่วนนี่เขาจะโตเร็วเนาะครับเนาะอ้ายเนาะแป๊บเดียวแล้วน้ำที่เขาให้กินเนี่ยครับ
แม่นครับ อ่าต้องช่วงแรกสามมื้อแรกผมใส่ยาแก้ท้องเสียก่อน
ครับ
เพราะว่านกที่เกิดมาปุ๊บนี่มันสิ พอยังไงว่ามันยังท้องใสมันยังบ่ดีเนาะ
ครับ
ถ้ามันมากินกับพื้นกับหยังนี่ปุ๊บมันสิเฮ็ดให้ท้องเสียเฮาให้ยาแก้ท้องเสียไปก่อนสามมื้อแรก
อ๋อ ครับ
ครับ
อ๋อกับผสมไปน้ำน้ำเลยแม่นบ่ครับ
ผสมผสมให้น้ำกินนะครับ
อ๋อนี่ครับพี่น้องพอเสร็จจากโรงเรือนนี่แหละครับไอ้
ฮะ
พอแล้วจากโรงเรือนตรงนี้แหละครับเฮาย้ายไปไว้ไสครับบัดนี้
อ่าโอเคเดี๋ยวภาพไปเบิ่งครับ
อ๋อย้ายไปอีกโรงเรือนหนึ่งเนาะครับอ่าพี่น้องตามไปเบิ่งทุกขั้นตอนนะครับพี่น้องการเลี้ยงนกกระทาให้ประสบความสำเร็จนะครับพี่น้องครับผมไอ้ตัวนี้คือโรงเรือนหยังครับ
เนียนครับ ครับโรงเรือนนกขุนครับหลังจากอยู่ใน ห้องกกนะครับ
ครับ
ให้ความอบอุ่นเดียวนะครับสิบมือหลังจากนั้นผมใหญ่มากนะครับแต่ว่านกรุ่นนี้นะครับอายุได้ยี่สิบมือแล้วนะครับรุ่นนี้สิไปสงขลานะครับแต่ว่ายังบ่คัดแยกเพศนะครับ
อัน สงขลา โอ้คัดแยกยังไม่ทันได้คัดแยกเพศ
อืม ยังบ่คัดแยกเพศรุ่นนี้ สองหมื่นหนึ่งพัน ตัวนะครับ
สองหมื่นปาด
ครับ
พี่น้อง <laughs> บ่เคยเห็นนกหลายจริงๆจักเทือนะครับ โอ้ เขากับบินคือกันเนาะ <laughs> นี่ครับพี่น้อง วันนี้โรงเรือนที่เขาสร้างสำหรับตัวนี้เขาใส่ สูงต่ำส่ำใดครับไอ้เพื่อให้เขาระบายอากาศนำอยู่บ่ครับ
โอ้ กะ อันเสาเสาเตี้ยเนาะเสาเตี้ยประมาณสองเมตรนะครับเสาสูงก็ประมาณสามเมตรนี่แหละนะครับประมาณนี้นะครับ
อืมครับ
ถ้ามันต่ำหลายมันก็สิฮ้อนโพดเวลา เวลาหนาหนาหนาฮ้อนเนาะ
ครับ
คันมันสูงหลายผู้ผ่านนี่ลมก็สิโกกมันเวลาหนาหนาวนะครับก็สิประมาณนี้พอดีนะครับ
อืมครับ ครับหลังจากสิบมื้อที่เขาเอามาไว้นี่แล้วเขาให้อาหารเป็นแบบ
ผมให้กินเต็มที่เลยนะครับกินเต็มที่เลย
จังไดครับ อืม
ตอนนี้รุ่นนี้นะครับเพิ่งอายุได้ยี่สิบมื้อตอนนี้กินมื้อเบิดมื้อละเจ็ดสอบเลย นะครับซึ่ง
อาหารนี่บ่ครับ
มีอาหารมื้อมื้อละเจ็ดสอบ
อาหารอีหยังครับไอ้
อาหารไก่ลูกไก่นะครับแรกเกิดนี่แหละนะครับ
อ๋อครับ
ก็เป็นต้นทุนที่หลายพอสมควรเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ อาหารลูกไก่ก็สอบละห้าร้อย ห้าร้อยกว่าบาทก็มีนะครับ
อ๋อต้นทุนเนาะครับเพิ่มขึ้นด้วยกัน
อืม ช่วงนี้กินมื้อละ สามพันห้าร้อย เฉพาะของนี้นะครับ
เฉพาะคอกเดียว
เมียนครับ
มีทั้งเบิดนี่จะขอกครับไอ้
มีทั้งเบิดอยู่สิบสองข้อครับรวมทั้งเหล่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับนกขุนพร้อม
อื มครับ วัดพี่น้อง บ้านนี้ ตัวนี้เขาสิเริ่มแยกเพศ
ตัวนี้สิเริ่มแยกเพศนะสิตอนนี้ก็เบิ่งเริ่มออกนะครับแต่ว่ายังบ่ทันชัดเดี๋ยวผมสิจับให้พี่น้องเบิ่งนะครับ
อายุซ้ำใดครับไอ้
อืม
อืมครับ
นะครับแต่ว่ามันก็ยังมีมีบางตัวที่ยังบ่ทันชัดแต่ว่าตัวนี้สองตัวผมเอาให้เบิ่งชัดแล้วนะครับ
ครับเขาลัก
ตัวเมียนะครับมันสิเป็นขาวดำเป็นลายๆนะครับ
เป็นขาวไล่ๆ
นะครับขาวดำตัวผู้มันจะเป็นสีน้ำตาลเลยสีน้ำตาลล้วนนะครับ
อืมให้สังเกตจังสีเอา
เมียนครับ
ตัวนี้จะไปออกเป็นทั้ง
สีน้ำตาล
สีน้ำตาลแล้วก็ออกไปเป็นนกเนื้อแม่นบ่ครับจำหน่ายเป็นนกเนื้อเนาะ
เมียนครับ เมียนครับ เมียนครับถ้ามันอายุครบสามสิบมื้อตัวนี้มันสิบ่มีลายเลยสิเป็นสีน้ำตาลเบิดนะครับตัวผู้นะครับซึ่งว่าตอนนี้มันมันเพิ่งเริ่มเริ่มแสดงเพศนะครับ
อ๋อ ครับก็คือกำลังสิเริ่มเป็นสาวเลยแม่นบ่ครับ
อืมเพิ่ง เมียนครับเริ่มเป็นสาวเป็นบ่าวบ้านเฮาก็เป็นเด็กน้อยปหกอีกละ
ครับผม
กำลังเป็นบ่าวน้อยนะครับ
อ๋อครับ วันนี้กี่วันครับมันถึงจะเริ่มไข่ให้ผลผลิตครับ
ก็ <coughs> ส่วนมากนะครับ
เขาจะเลี้ยงไปประมาณกี่วัน
ส่วนมากแล้วปกติแล้ว ผมสิขายนกสาวนี่คืออายุสามสิบมื้อนะครับรุ่นนี้มันสิครบเดือนวันที่เจ็ดมกรานะครับ
อืม อ๋อ
หลังจากนี้นะครับก็คือตัวเมียนี่เขาก็สิเอาไปขึ้นกรงขึ้นกรงตาเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นนะครับ
ครับ
เอาไปเลี้ยงอีกบ่เกินอีกสองอาทิตย์กับไข่
อ๋อ
นะครับบอกง่ายๆว่า
วงจรของเขา
ตั้ง ตั้งแต่มือเกิดฮอดมือมันเริ่มไข่นี่ประมาณสี่สิบมื้อ
สี่สิบมื้อ
นะครับแล้วมันก็สิให้ไข่เฮายาวไปอีกปีนึงหมดเลย
ปีหนึ่งเขาจึงถึงจะได้โลกออก
แม่นครับ แม่นครับ
ก็คือเป็นอีหยังที่แบบว่าสั่นมาก เนาะครับอ้ายเนาะ
ผมว่าโอเคนะผมว่า <laughs> ผมเคยเลี้ยงสัตว์มาหลายๆอย่างพอพาเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เนื้ออย่าง ผมก็ว่ามันบ่ work พอผมมาจับนกกระทาปั๊บนี่ผมคิดว่า ผมสามารถกำหนดราคาได้เอง
อ๋อครับ
อืม เวลาเขาขายหมูนี่แม่นบ่ล่ะเขาเลี้ยงหมูนี่
ครับ
เขาไปขายถามพ่อค้าเด้
ครับ
โลจักบาทเพราะว่าเขาเลี้ยงไก่บ้าน
อ่า
ให้ผมโลจักบาท
ครับ
ซึ่งบ่สามารถกำหนดราคาเองได้แต่ว่านกกระทานี่คนที่ซื้อนกกระทาผมนี่
ครับผม
ต้องถามผมได้ว่าผมขายจักบาท
อ๋อ
อืม ขั้นบางคนนี่มันมีเด้ คอยให้เจ้าหันเท่านี้ผมว่า
ครับ
เจ้ามีสิทธิ์ต่อรองนำผม
อ่า
อืม
ก็กลายเป็นว่าเฮากำหนดราคาได้
เมียนครับ
เฮาเฮาอยู่เป็นเจ้าของสินค้าเองเลย
เมียน
โอ้คักเลยครับพี่น้อง
แล้วก็ผมคิดว่ามันเป็นสัตว์ชนิดเดียวที่บริษัทยักษ์ใหญ่ทางการเกษตรเมืองไทยเขาหลายๆคนนะ
ครับ
บ่ว่าบริษัทบริษัทนี้ นะครับเขาเลี้ยงไก่เลี้ยงเลี้ยงขายหมดล่ะควบคุมไก่ไข่ของเนื้อแต่ว่าเขาบ่เลี้ยงนกกระทาผมเลยว่าเอ้ามันเป็นโอกาสที่ดีของเขาที่เขาบ่เลี้ยงนกกระทา
ครับ อ่า อืมเป็นโอกาสของชาวเกษตรกรที่จะได้ลืมตาอ้าปากได้เนาะครับอ้ายเนาะ
เมียนครับ เมียนครับ
โอ้ครับผม ครับแล้วอาหารที่เฮาให้กินนี่จะเป็นพวกของไก่แรกเกิดเนาะครับเนาะ
มันถ้าแม่ครับเป็นไก่เนื้อแรกเกิดนะครับโปรตีน
ครับอืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ยี่ห้อได้ก็ได้
น้ำเลยครับพวกน้ำ
น้ำผมก็ใส่อัตโนมัตินะครับมันมาน้ำสายเบิดนะครับ
อืมมีวัคซีนมีหยังคือกันอยู่บ่ครับอ้าย
ก็ให้คือกันครับมันมีถังผักอยู่ข้างหลังนะครับ
อืมเฮาสมทีเดียวก็ปล่อยมาน้ำน้ำเลย
ผม ผมมีให้แม่นครับ ผมสิมีถังผักแล้วผมสิสมยาสมวัคซีน
ครับผม
นะครับวิตามินเอียงต่างๆผมสิสมถังแล้วปล่อยมันมา
ครับผม
นะครับ
แล้วอ้ายครับอยู่นี่นี่เฮาบ่ได้ใส่ระบบดูดอากาศหยังเนาะเป็นโล่งเปิดออกเลย
บ่ครับตอนนี้ให้ให้มันโล่งๆให้ระบายอากาศอย่างดีนะครับพอแล้วนะครับ
อืมครับ แล้วนกพวกนี้มันมีการเจ็บป่วยหยังอยู่บ่ครับอ้าย
ส่วนมากแล้วนะครับถ้าเป็นหน้านี่ก็สิบ่ค่อยมีปัญหาดอกนะครับถ้าเป็นหน้าฝนนี่ก็สิมีโรคท้องร่วง
อืม
นะครับก็ให้ผมให้ฝากนะครับเกษตรกรผู้ใหม่หรือผู้สนใจอยากเลี้ยงนะครับว่า
อ๋อก็มี
ปัญหาของการเลี้ยงนกกระทานี่คือโรคท้องเสีย นะครับโรคท้องเสียแล้วก็โรคหวัดหน้าบวมเท่านั้นแนวอื่นก็บ่บ่ค่อยมีหยังนะครับ
อืม ครับ ครับผมโอ้ ครับอ้ายแล้ว ลูกนกได้หลายอยู่นี่แม่นกนี่มันมีจักโตครับอ้าย
แม่นกนี่ก็ อยู่ประมาณเกือบหมื่นอยู่ครับ
เกือบหมื่น
เดี๋ยวผมจะพานะครับเมื่อกี้นี้อันดับแรกคือไปเบิ่งตู้ฟักเนาะแล้วมาเบิ่งอนุบาลแล้วเบิ่งนกรุ่นนะครับ
แม่นครับ อ่า ครับ
หลังจากเข้าคัดเพศแล้วอายุสามสิบมื้อแล้วนะครับนกกระทาพวกนี้มันก็สิขึ้นไปเป็นกรงตับนะครับบางคนก็เอาไปเฮ็ดไข่เชื่อไข่เชื่อนี่คือเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ
อ่าครับผม
ที่เอาตัวผู้ใส่น้ำนะครับบางคนก็ซื้อเพื่อเลี้ยงเพื่อบริโภคไข่อย่างเดียวไปกินไข่กินไข่อย่างเดียวก็เอิ้นว่าไข่ล่มนะครับปะ
ครับ อืม
ผมจะพาไปเบิ่งต่อไปนะครับ
อ่า ครับผมไปครับพี่น้องตามไปเบิ่งกันเลยครับ
โอเคครับผม
ครับอ่าตัวนี้คือ
ต้นนี้คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ
อืม เป็นของ
ส่วนมากแล้วอยู่ฟาร์มผมนี่ผมสิบ่เน้นไข่ล่มเป็นเป็นหลักนะครับ
ไข่ร่มหมายถึงว่าไข่บ่มีเชื้อมันครับ
โดย ไข่ล่มหมายถึงไข่บ่มีเชื้อบ่ได้เอาตัวผู้ใส่นะครับไข่ที่เขาขายให้กินตามตามท้องตลาดนี่คือคือไข่ล่มนะครับบ่ได้เอาตัวผู้ผสมนะครับเหตุที่ผมบ่ผลิตไข่ล่มคือว่าก่อนหน้านี้ผมผลิตไข่ล่มเป็นหลักแต่ที่นี่เวลาฝนตกแม่ค้าก็บ่ซื้อนำผม
อืม ครับผม อืม
โรงเรียนปิดแม่ค้าก็ว่าโรงเรียนปิด
ครับ
แต่ว่าเวลาอยากได้อยากได้หลายเวลาเฮามีให้ก็บ่อยากได้
ครับ
มันก็เลยเฮ็ดให้เฮาการผลิตเฮานี่มันชะงักไปผมก็เลยว่าเอาสิผมสิผลิตไข่เชื้อหลายๆ
ครับ
หนึ่งไข่เชื้อมันก็ราคาสูงกว่าอันไข่ล่มอยู่แล้ว
ครับ
นะครับบัดเทื่อนี้เวลามีคนเอาผมก็เอาชนิดตู้ฟักเพื่อให้มันเกิดเป็นเป็นตัวหน่อย
อืม ครับ
หนึ่งมันสิช่วยชะลอชะลอเวลาเฮาได้นะครับแล้วก็
อืม
มันสิเพิ่มปริมาณเด้นะครับจากไข่หน่วยละบาทห้าสิบ
บาทห้าสิบอ๋อ
นะครับ เหมือนเป็นลูกออกมาปุ๊บนี่มันขายห้าบาทเนาะ
ครับ
ถ้ามันเป็นนกสาวก็ขายได้ยี่สิบบาทนะครับเป็นนกเนื้อก็ขายได้สิบกว่าบาทจังซี่ผมว่ามันสิดีกว่านะครับบ่ต้องง้อแม่ค้าว่าจังซั่นจังซี่แล้วอีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่าผมผลิตนกสาวในจำนวนมากนะครับ
อ๋อ ครับ
ผมก็ขายให้เกษตรกรในละแวกนี้คันผมสิไปเลี้ยงไข่ล่มแข่งเพิ่นมันก็บ่แม่นน่ะนะก็คือว่าซื้อนำผมไปแล้วเออเจ้าก็มีตลาดซะบ่แม่นว่าซื้อเฮาไปแล้วยังสิไปขายแข่งเพิ่นอยู่นะครับ
อ๋อ ครับ ครับ
อืม
เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มของเฮาเองนำเนาะครับอ้ายเนาะ
แม่นครับ
อ่า บัดนี้ไข่นี่เฮาเก็บทุกวันอยู่บ่ครับอ้าย
ไข่นี่ทาสีดีเก็บทุกมื้อแล้วแต่ว่าผม <laughs> ผมบ่ค่อยมีเวลานะครับ
ครับ
สองสามมื้อผมจะเก็บเทื่อนึงนะครับอืม
โอ้ก็เข้าก็สิออกมาอยู่ข้างหน้าจังซี่
แม่นนั่นสิละครับนี่อันนี้คือไข่สองมื้อครับ
ไข่สองวัน
แม่นครับ
อ๋อ ตัวผู้ตัวเมียเฮาเอาไว้นำกันเลยบ่ครับ
อ่าแม่นครับผมนี่ครับ
ตัว
ผมใช้อัตราส่วนคือสองต่อห้านะครับ
สองต่อห้า
ตัวผู้สองตัวตัวเมียห้าตัวในช่องหนึ่งสิมีตัวมีอายุสิบห้าตัวมีตัวผู้อยู่หกตัวนะครับตัวช่องตัวช่องนะครับ
อ๋อ อ๋อครับ เขาก็จะผสมพันธุ์กันเองอยู่ในนี้เลย
เมียนครับ
อืม ครับ
กะผมก็สิเก็บรวบรวมไว้อย่างนี้ไข่เชื่อผมน่าจะได้ประมาณมือละห้าพันหน่วยนะครับ
มื้อละห้าพันเลย
มือละห้าพันหน่วย
บาด
เฉพาะไข่เชื่อ
โรงเรือนของพ่อแม่พันธุ์นี่เขามีจักโรงเรือนครับไอ้
โรงเรือนพ่อแม่พันธุ์มีอยู่สองมีอยู่โรงเรือนเดียวแต่ว่าถือแบ่งเป็นสองช่วงนะครับโรงเรือนมันยาวแห้งนะมันยาวสามสิบเมตรผมเลยแบ่งเป็นช่วงละสิบห้าเมตรนะครับ
อ๋อ สองละสิบห้าเมตร
แม่นครับ
บาดนี้พ่อแม่พันธุ์นี่เขาเก็บไว้ดนปานไหนครับเขาจังโละออก
ผมกับพ่อแม่พันธุ์นี่ท่านที่ ในฟาร์มผมผมเอาแค่แปดเดือน
แปดเดือน
อายุแค่แปดเดือนผมผมสิบ่เอาแล้วเพราะว่า
เขาสิเอาไปจำหน่ายออกในรูปแบบจังไดครับ
แม่นก็เอาไปไปถอนขนขายเป็นเป็นนกเป็นนกเนื้อคือกัน
อืม
นะครับ เพราะว่าถ้าอายุหลายปุ๊บมันก็คือผู้เฒ่าเนาะ
ครับ
ลูกก็อ่อนแอลูกเกิดมาก็เลี้ยงยากทีนะเปอร์เซ็นต์การฟักออกก็ต่ำนะครับ
อ๋อครับผม
อืม
ใครอาจจะฟ้องหน่อยลงไปจังซี่บ่ครับ
ไฟอะไข่แห้งแห้งแห้งไงครับ
เมาแม่นบ่ครับ
ยิ่งอายุหลายแห้งน้อยใหญ่ไปเรื่อย
โอ้
แม่นครับ
ขาหน่วยใหญ่แห้งแห้งอายุหลายแห้งหน่วยใหญ่
แม่นครับ
ป้าผมก็เพิ่งเคยได้ยินนะครับพี่น้อง
นะครับ อันนี้นกพ่อพันธุ์พันธุ์นี่เพิ่งได้อายุสามสี่เดือนเองพอดีพอดีนะครับ
อืม กำลังพอดีในช่วงนี้
กำลังแข็งแรงเชื่อแข็งแรงเลยนะครับ
อ๋อครับอ่าเขามีจักชั้นครับอยู่นี่
ห้าชั้นครับผม
หาชั้นเลย
ห้าชั้น
โอ้
แต่แต่ก่อนนี่มันมันเป็นมันบ่ได้มีชั้นเหล็กเด้
ครับ
มันสิเป็นชั้นไม้คือด้านหลังนะครับแต่ว่าเนื่องด้วยนะครับ
อืม
โดนพายุพัดลมแล้วผมเกิดการเสียหายเทื่อละหลายแสน
โอ้ครับเทีย
นะครับ ก็เลยลงทุนหลอกใหม่ก็เลยเอาเหล็กเขียดประทาน
ครับเทียจะมาถึงจุดนี้ก็ล้มเหลวบ่หน่อยคือกันเนาะอ้ายเนาะ
ครับผมมีความล่มเหลวพร้อมแล้วครับล่ม <laughs> ล่มแบบ
จักสิว่าจังไหนวะดิ
เอาขึ้นบ่ได้นะครับภัยภัยธรรมชาติเนาะ
ครับ ครับผมอ่าแล้วของอ้ายนี่ขายในช่องทางจังไดครับหลักๆเขาเป็นภาคเป็นฟาร์มที่ใหญ่ที่สุดของระดับทั้งนี้อยู่บ่ครับภาคอีสานเฮาอยู่บ่ครับ
ผมคิดว่าในภาคอีสานผมคิดว่า บ่ไหนไผนะครับเท่าที่หูจักมาเนาะ
อืม ครับ
บ่มีไผทำผมดอกนะครับแต่ว่าตลาด
อืม
ผมตอนนี้ ขั้นไผอะไรนกสารผมนะครับต้องรอ
ครับ
พฤษภาคมหานะครับ
อ๋อครับผม
ขายคิวยาวหัวผุนนะครับ
คิวยาวเลย
ทางฟาร์มนะครับผลิตก็ถือว่ายังบ่ทันปานใดนะครับผลิตได้นกสาวเดือนละประมาณ สี่หมื่น ตัวเท่านั้นนะครับ
อืมครับ
ต่อเดือน นะครับขั้น สี่ห้า เดือนก็ประมาณคือตอนนี้คือยอดจองนกสาวประมาณ สองแสน ตัวนะครับ
สองแสนตัวเลย
เนียนครับ
นกหลายๆจังซี่ในเมื่อมันจะมีมูลมีหยังสิเฮาบริหารจัดการจังไดครับไอ้
โอ้ครับก็เก็บไปตากเก็บไปตากแดดครับเพราะมันแห้งแล้วก็กรอกสอบไว้แล้วขายนะครับ แค่ขายขี่ปีหนึ่งก็ได้หลายกว่าสองแสนนะครับ
โอ้เขาซื้อกิโลกรัมละจักบาทครับนี่ไอ้
อ่า ก็ต้นมากเลยผมสิขายอยู่บ้านนี่ประมาณสองร้อยขั้นขั้นขายปีผมขายสองร้อยนะครับขั้นขายส่งเนี่ย้ได้หลายผมก็ขายร้อยห้าสิบบาทนะครับ
โอ ครับ เป็นขี้นกที่สร้างมูลค่าได้พร้อมบ่มีหยังถิ่มเลยเนาะไอ้เนาะ
เมียนครับ เมียนครับ
โอ้
ก็ ถ้าแล้วลูกค้าบางคนนี่คือว่าอยากให้อัดเม็ดให้ผมก็มีเครื่องอัดเม็ดอยู่เฮือนนะครับอัดเม็ด
อ๋อก็มีคือกันแบบ
นี่ครับ
ผู้ใดอยากใส่แบบใดนี่อยู่นี่ครบเซ็ตครบวงจรเลย
เมียน เมียนครับ
โอ้ครับ
ครบเครื่องเรื่องนกกระทานะครับต้องกินนิยาฟาร์มนะครับ
ครับแล้วอยู่นี่ของอ้ายนี่นกหลายสิพอเพียงพอต่อตลาดบ่ครับอ้าย
ตอนนี้ยังยังบ่พอครับแต่ว่าผมคิดว่า ผมกับบ่ทันอยากขยายหลายกว่านี้เพราะว่า
อืม
บุคลากรบ่มีเนาะมีแต่คนของครอบครัวเนาะ
ครับ อ๋อครับ
นะครับ
ก็จะมีฟาร์มแยกย่อยออกไปคือกัน
อืม ก็มีเขาเอิ้นว่าลูกฟาร์มนะครับซื้อตู้ฝากน้ำผมซื้อไข่น้ำผมไปฝากนี่ผมเก็บไว้ลูกฟาร์มผมนะครับ
อ๋อเป็นลูกฟาร์ม ครับ
เอาไปฝากปุ๊บเลี้ยงแล้วสามสิบมื้อก็กลับเอามาคืนมาขายให้ผม นะครับ
อ๋อแล้วผู้ใดต้องการอยากมาเป็นลูกฟาร์มนำอยู่ในเขตแถวนี้ก็ได้อยู่บ่ครับอ้าย
ก็ มาคุยกันครับแต่ว่าตอนนี้เราไปอย่างนี้เพราะว่าผมจะสิ
อ๋อมาคุยกันก่อน
control ได้เนาะมันอยู่ไกลๆก็
อ๋อ
มันก็ยากเพราะว่าผมบางที่ตู้ฟักมีปัญหามาเบิ่งไอ้เนี่ย
ครับ
ลูกนกนกผมป่วยมาเบิ่งผมเนี่ย
อ๋อครับ ครับผม แต่ว่า
หลักการหลักการเคลื่อนย้ายกลับมาสู่ฟาร์ม มันก็เป็นเรื่องยากนะครับ
ครับผม อ่า แต่ว่าผู้ใดต้องการไข่ต้องการเนื้อ
ครับต้องการพันธุ์ต้องการอยากเลี้ยงอยากต้องการอยาก
อ่า
บางคนสนใจแต่ว่าผมบ่อยากเฮ็ดดอกตอนนี้ผมสนใจซื่อๆผมก็บ่ได้ว่าครับมาเยี่ยมมาชมนำผมผมยินดีครับ
ครับ อ่า ศึกษาไปก่อนก็ได้เนาะครับเนาะ
ครับผมมาเบิ่งซื่อๆก็ได้โอ้ยผม
อ่า
ผมดีใจนะคันมีคนมายามผมนั่นบ่บ่ซื้อผมหยังดอก
ครับ ครับผม ก็คืออ้ายเล่าสิให้ข้อมูลอย่างแบบว่าโดยตรงเลยนะครับพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดมากับมือตั้งแต่จุดน้อยๆบ่ได้บึ้มทีเดียวเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
อ่า รายได้เป็นจังไดครับซุมื้อนี้
รายได้ซุมื้อนี้นะครับอยู่ประมาณ ห้าถึงหกแสนบาทนะครับ
ต่อเดือนบ่ครับ
ต่อเดือนครับหักค่าใช้จ่ายแล้วก็น่าสิเหลืออยู่แสนกว่าบาทอยู่นะครับ
ปาด อ๋อ เดือนละแสนเลย
แสนกว่าบาทครับ
โอ้ ครับ บาดนี้ผมขอถามนะครับ เฮาเลี้ยงนกกระทามันมีความเสี่ยงบ่ครับอ้าย
ถามว่ามีความเสี่ยงบ่ผมมาถึงจุดนี้นะ ผมคิดว่าผมบ่ย้านหยัง
อ๋อ
เสี่ยงก็บ่ย้าน
ครับ
ถามว่า สองสามปีก่อนไข้หวัดนกมา ผมเป็นจังไดผมเฮงขายดี
เอ้า คือเป็นจั่งซั้นครับ
โควิด ปีสองปีที่ผ่านมาเฮ็ดให้เฮงให้ผมขายดี
อ๋อ
เพราะว่า เลี้ยงมาหลายปีมัน ย่อมหูจักเนาะ
ครับ
หูจักลบดี
ครับ
เมื่ออีหยังก็สร้างมันลงต่ำสุดแล้วมันก็ต้องขึ้นสุดนะครับเกษตรกรคนใหม่ๆที่เริ่มเลี้ยงนะครับ
อืม
ก็พอขายบ่ได้ปุ๊บก็ใจออกเริ่มใจออกนะครับ
ก็ก็เลิกไปเลยแม่นบ่ครับอ้ายอ๋อ
เนี่ยก็เริ่มไปเลย ผมนี่ รอโอกาสเด้ถ้ามันต่ำๆที่สุดนี่ผมสิพยายามชะลอรอโอกาส
อืม
อืม
มันต้องมีมือของเราคือกัน
โอ้ยมันก็มีนะครับ
<chuckles> ครับ
อืม
อ่า แล้วสุดท้ายอ้ายมีหยังจะฝากให้สำหรับคนที่คิดอยากจะเฮ็ดคือจั่งอ้ายนะครับอ้าย กำลังล้มเหลวอยู่
ผมนี่นะครับ ใจมักเกษตรอีหลีนะครับผมนี่บ่เรียนหนังสือเลยเด้ผมจบมาผมก็บ่จบปริญญาตรีหรอกผมจบปวสนะครับแต่ว่าด้วยความรักการเกษตรนะครับ
ครับ ครับ อืม
คือ พอเป็นครูจังซี่เวลาเห็น เห็นผมจังซี่ ชาวบ้านก็สิถามผมว่าพอเป็นครูเป็นหยังคือว่าเป็นครูคือพอ
อ่า
อืมเป็นหยังคือว่าไปหาเฮ็ดงาน
ครับ
จังซี่นะครับผมก็ได้ลบอาจสิผมก็อาจสิแบบว่า
คำสบประมาทนะครับเนาะอ๋อ
เอ้าคือคือคือกันเด้ คือคือกันเด้
ครับ
เอ้า แต่ว่าผมก็บ่เคยท้อแท้ผมก็พยายามเฮ็ด จนมาได้คู่มือนี่นะครับ
อืม จนมีทุกอย่างเลยเนาะครับตอนนี้ <chuckles>
จนจน แต่กี้ผมก็เป็นลูกครูจนจนผู้หนึ่งนะครับ แต่แต่เป็นเด็กน้อยนี่บ่มีเงินซื้อกินเด้ผมอยากเว้าให้ฟัง
อ่า ครับ
ผมเห็นมาม่าแห้งก้อนหนึงเหี่ยลงนี่ ผมบ่หนีไปไสเขาเจ้าถือจนเขาเจ้าอย่างนี้ผมจะจนเก็บมากินน่ะนะ ด้วยความที่มันอยากหลาย
อ่า ครับ
ผมก็ใส่ความพยายามนะครับไม่เรื่อยจน มีคู่มือล่ะนะครับ
อืม
ผมสร้างทุกสิ่งทุกอย่างในฟาร์มนี่ผมก็กู้เงินมาส่วนหนึ่งแต่ว่า ส่วนหลายแล้วคือกำไรจากการเลี้ยงนกกระทาที่ผมมาขยายขึ้นแล้วก็ปรับปรุงฟาร์มผมให้ให้ใหญ่ขึ้นครับคู่มือนะครับ
จากกำไรของตัวมันเองมาเลี้ยงมันเองแล้วก็พัฒนาในนี่จุดนี้ของมันเองก็คือได้นก
เมียนครับ เมียน เมียนครับ ซึ่งพัฒนาตู้ฟักซึ่งพัฒนานะครับต่อไปนี่อีกเดือนหน้านี่ผมคิดว่าผมจะเฮ็ดเป็นระบบเก็บขี้แบบสายพานผมใช้มอเตอร์ผมสิบ่ใช้คนแล้วนะครับ
อืม อ๋อครับมาสิเฮ็ดให้ง่ายงานเฮาง่ายขึ้นไปอีก
เมียนครับ
โอ้สุดยอดเลยครับนี่เป็นบุคคลตัวอย่างนะครับสามารถเข้ามาพูดคุยแล้วก็ติดต่อเพิ่นได้เดี๋ยวบ่าวสลามจะ อ่าขอเบอร์โทรนะครับเพื่อผู้ใดอยากโทรมาปรึกษาสอบถามหรือว่ามาสั่งนกเนื้อนกไข่เชื่อหรือหยังก็ได้นะครับพี่น้อง
นะครับ ได้ครับ
อ่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับบ่าวสลามขอจบไว้ซ้ำนี้นะครับขอบคุณที่เขามารับชมแล้วก็ติดตามแล้วก็ขอบคุณอ้ายนะครับเป็นวิทยากรนะครับ
สวัสดีครับ
สุดยอดเลยครับบุคคลตัวอย่างนะครับล่มก็ห้ามล่มเลยต้องลุกขึ้นมาสู่ให้ถึงที่สุดนะครับพี่น้องจังหวะนี้เป็นโอกาสของเราอยู่แล้วนะครับพอกันคลิปหน้าครับผม